สวัสดีครับ มาเจอก่อนตอน บ่ายสามนะครับ ก่อนเผลอหลับไปนะครับ ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ เผลอหลับไปประมาณเกือบสองชั่วโมงนะครับ ก็ตอนนี้ก็บ่ายสามเลยนะครับ ก็ มองซ้ายมองขวานะครับก็ หลับได้อย่างเต็มอิ่มนะครับ ก็ อากาศดีมากนะครับ อากาศดี เผลอหลับไปอย่างเต็มอิ่มเลยนะครับ ก็ตื่นขึ้นมาก็ ชุ่มฉ่ำ ร่างกายก็สดชื่นขึ้นมานะครับ ครับ นี่แหละครับบรรยากาศบนห้างนะครับ เมื่อเราทานอาหารเสร็จ นั่งพักผ่อนก็ อ่าก็จะได้รับอากาศที่ สมบูรณ์นะครับ ทำให้ร่างกายเรา ต้องการพักผ่อนมาก ได้ออกซิเจน ก็เผลอหลับไปสองเกือบสองชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ครับตื่นขึ้นมาก็ <laughs> ตาก็ยัง เบลอๆนะครับ ก็ ถือว่า ร่างกาย ผ่านพ้นการอ่อนเพลียนะครับ ได้พักผ่อนได้อากาศที่ดีอยู่บนห้างอย่างนี้นะครับ ครับ ก็เป็นเวลา บ่ายแก่ๆแล้วนะครับประมาณสามโมงเดี๋ยวลุงบุญก็จะต้องลงจากห้างนะครับ ต้องลงจากห้าง ก็คงจะกลับไปอาบน้ำนะครับ หลังจากที่ทานข้าวโดยไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนได้ดูตอนทานข้าวนะครับ ก็ เผลอหลับแล้วก็ เกือบสองชั่วโมงตอนนี้ก็บ่าย สามโมงนะครับประมาณบ่ายสามโมงก็ต้องลงไปอาบน้ำ ก็อาจจะเข้ามาอีกครั้งก็ อาจจะเป็นตอน เย็นๆนะครับหรือไม่ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ เต็มแรงไปด้วย การนอนหลับพักผ่อนนะครับของคลิปที่แล้ว ต่อนะครับคลิปนี้ ก็ยังอยู่บนห้างอยู่สองสามคลิปนะครับลุงบุญก็ได้ทำคลิป อยู่บนห้างก็เผลอหลับ นะครับ ก็ตื่นมาก็บ่ายสาม ก็ต้อง ลงจากห้างกลับไปอาบน้ำนะครับเดี๋ยวลงจากห้างกลับไปอาบน้ำก็คงจะต้องกลับบ้านก่อนนะครับ ก็หลับได้อย่างเต็มอิ่มครับ นี่แหละครับ บรรยากาศดีๆ ที่มีอยู่ใน ห้างของเราเป็นบรรยากาศจากธรรมชาติแท้ๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นธรรมชาติแท้ๆนะครับ อากาศบริสุทธิ์มากๆนะครับ อากาศบริสุทธิ์มากๆ คิดว่า เพื่อนๆมี สถานที่แบบนี้นะครับ ใกล้ๆบ้านก็น่าจะทำไว้นะครับ ก็น่าจะทำไว้นะครับ ไม่ยากนะครับ ทำไว้เพื่อพักผ่อนตอนที่เราเหนื่อยล้านะครับ ถึงเวลาที่จะต้องลงจากห้างกันนะครับ ถึงเวลาที่จะต้องลงจากห้าง ก็ เป็นบ่ายแก่ๆแล้วครับ บ่ายสามกว่าๆแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องลงไปอาบน้ำ ครับ ก็ไม่มีสัมภาระอะไรนะครับวันนี้ ไม่มีสัมภาระอะไรก็ หนุ่มมันก็ไว้ด้านล่างหมดนะครับ ก็เดี๋ยวต้อง ลงจากห้างกันนะครับ ต้องลงจากห้างกันเพื่อ กลับไปอาบน้ำนะครับ เพื่อกลับไปอาบน้ำ ครับ ก็คงต้องปล่อยเปลตาข่ายนี้ไว้แบบนี้นะครับ เพราะว่าที่นี่นะครับ บริเวณบ้านลุงบุญไม่มีใครมา รบกวนนะครับ ไม่มีใครมารบกวนเพราะว่าเป็นสวนเกษตรของลุงบุญนะครับ ไม่มีใครมาเข้าใกล้มา ยุ่งกับห้างนะครับ เพราะว่า เขาจะเน้นเรื่องสิทธิและเสรีภาพกันมากนะครับ ก็จะไม่ก้าวก่ายกันนะครับ ครับวันนี้ก็ ลุงบุญต้อง ลงจากห้างนะครับ ก็ขึ้นมา ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ ก็เป็นคลิปที่ติดต่อกันนะครับลุงบุญก็ได้ มานั่งทานอาหาร ก็พาห่อมานะครับ พาข้าวห่อมาวันนี้ ก็เลย ทานข้าวอิ่ม ตอนทานข้าวไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ทานข้าวเสร็จก็ นั่งพักผ่อนก็ หลับไปนะครับ ก็เนี่ยครับตื่นขึ้นมา ก็เป็นเวลาบ่ายสามนะครับ ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสาม ก็ลุงบุญก็ไม่ได้ทำเป็น อี พี นะครับ คลิปไม่ได้ทำเป็น อี พี อ่าหนึ่งสองสามนะครับ ก็ทำเป็นคลิปคลิปไปนะครับ ก็ ชวนเชิญเพื่อนๆนะครับ ติดตามคลิปลุงบุญนะครับในการกดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจอ่า สำคัญนะครับเพื่อนๆครับ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ อ่าเป็นกำลังใจให้กับลุงบุญ กับ ช่อง YouTube เล็กๆนะครับ ก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ จะเน้นอยู่ทางด้านการเกษตรนะครับ เกี่ยวกับการเกษตร เกี่ยวกับธรรมชาติ แบบนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆ หาก คลิปใด มีข้อผิดพลาดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับ หากคลิปใดมีข้อผิดพลาด อาจจะไม่ถูกใจเพื่อนๆ ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ครับ ก็ คลิปนี้ก็ คงต้องลงจากห้างกันก่อนนะครับเพื่อไปอาบน้ำครับ ก็ไปเจอกันด้านล่างนะครับ เรามาดู หลังจากตื่นนอน ลงจากห้างจะเป็นอย่างไรครับ ครับ ก็ลงจากห้างด้วยกันครับ นี่ครับบรรยากาศ ของเปล ของห้างครับ ครับก็ลงจากห้างด้วยกันครับ ก็ตอนลงก็ คอยระมัดระวังครับ นี่ครับ อาจจะลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าลุงบุญกล้อง ถ่ายทำเองนะครับอีกมือก็ต้องถือกล้องอีกมือก็ต้องจับ นะครับ นี่ครับ ครับก็ลงมา ถึงพื้น ลงมาถึงพื้นอย่างปลอดภัยนะครับ โน่นครับด้านบนครับ ด้านบนห้าง ลุงบุญก็ถ่ายกลับไปกลับมานะครับเพราะว่า อีกมือก็ถือกล้อง อีกมือก็ ต้องจับ อ่า ต้นไม้เอาไว้นะครับ ก็ โน่นครับ บนห้างเมื่อสักครู่นะครับ ก็เผลอหลับไปอย่างสบายนะครับ ตอนนี้ก็ลง มาถึงด้านล่างอย่างปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวก็ต้อง อ่า กลับไปอาบน้ำกันก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มา เดินแป๊บตั้งแต่คลิปก่อนหน้าโน้น ก็มาทานข้าวแล้วก็ ลุงบุญก็มานอนพักผ่อน ในคลิปที่แล้วแล้วก็ ตื่นนอนคลิปนี้นะครับกลับบ้านติดต่อกันสามคลิปนะครับ ก็ลุงบุญไม่ได้ทำเป็น อี พี ทำเป็นคลิปๆไปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ ถือโอกาสนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ